ชาวพิจิกนะคะในช่วงวันที่ 9 ตุลาคมไปก็จะมีดาวพระเกตุโคจรมาทับลัคนานะคะสัมพันธ์กับตัวตนโดยตรง สิ่งใดจะเกิดขึ้นได้บ้างนะคะจากการที่ดาวพระเกตุโคจรมาทับลัคนาชาวพิจิกไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดที่ลัคนาราศีพิจิกรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 พฤศจิกายนถึง 14 ธันวาก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ดาวพระเกตุนะคะสัญลักษณ์ก็คือเลข 9 ไทยนะคะย้ายวันที่ 9 ตุลานะเรียกว่าเป็นวันที่ 9 และดาว 9 ก็ย้ายมาทับตัวตนนะคะสำหรับดาวพระเกตุนะก็จะเป็นดาวที่ส่งผลในเชิงเรื่องสิ่งลี้ลับต่างๆได้ด้วยนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิง พลังผลักดันที่เกิดขึ้นนะแบบมองไม่เห็นนะเรียกว่าเป็นดาวที่กระตุ้นนะคะอยู่ภพเรือนไหนก็มักส่งผลให้ความหมายเรื่องราวนั้นๆโดดเด่นขึ้นมาสำหรับในรอบนี้นะคะก็อยู่ไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคมนะเข้าสู่การเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับตัวตนนะคะดังนั้นชาวพิจิกนะคะช่วงนี้ก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทางศรัทธาทางความเชื่อได้บางท่านก็คือสนใจมากเป็นพิเศษนะหรือว่าใครที่มีเรื่องของ ลางสังหรณ์จิตสัมผัสนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิงความฝันนะสิ่งที่จับต้องไม่ได้นะมาเป็นโชคลาภนะคะดังนั้นช่วงนี้ก็กระตุ้นเรื่องราวเหล่านี้เป็นพิเศษใครที่มีโชคมีดวงนะเคยฝันแม่นฝันดีฝันแปลกๆในช่วงนี้นะคะก็ถือว่ามันเป็นที่มาของโชคลาภได้ นอกจากนี้ก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการมีคนไปชวนเรื่องเกี่ยวกับการไปร่วมงานบุญงานบวชนะคะงานสำคัญทางศาสนานะหรือบางท่านก็เป็นงาน ในเชิงสายมูก็ได้นะเรียกว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะใครที่ทำงานนะแล้วไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง นักพยากรณ์ความเชื่อสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ต่างๆเหล่านี้มันก็จะผลักดันให้งานการเหล่านี้มีเข้ามามากขึ้น ดาวพระเกตุนะคะยังเป็นดาวที่มักส่งผลในเชิงเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันนะคะโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มาทับลัคนาก็จะไปเล็งกับดาวมฤตยูนะซึ่งเป็นดาวที่ปุบปับฉับพลันเช่นเดียวกันนะดังนั้นช่วงนี้นะคะ ไปเกี่ยวข้องกับดาวการเงินก็คือเรื่องดาวพฤหัสนะคะเป็นทั้งเรื่องเงินเรื่องลงทุนเรื่องโชคดีโชคเฮงนะเมื่อเขาสัมพันธ์กันในเชิงรวดเร็วนะคะจึงมีเหตุนะช่วงนี้ก็มีการรับเงินปุบปับฉับพลันได้นะคะแล้วจะรับจากไหนเนื่องจากดาวพฤหัสนะคะเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะช่วงนี้ไปอยู่ในภพเรือนเรื่องของลูกค้าหุ้นส่วนนะคะเรื่องของ คนที่สนับสนุนเกื้อหนุนดังนั้นช่วงนี้ก็มีเหตุบางทีมีผู้มาสนับสนุนเกื้อหนุนอุดหนุนทางการเงินการค้านะคะ เป็นเจ้าเรือนเรื่องคนต่างวัยได้ดังนั้นลูกค้าที่มีกลุ่มเยาวชนกลุ่มเด็กกลุ่มวัยรุ่นนะคะหรือคนต่างวัยช่วงนี้บางทีก็นำมาซึ่งเรื่องรับผลเงินทองยอดขาย ก็เกิดช่วงจังหวะนะที่บางทีกอบโกยผลกำไรได้นะไม่ว่าจะเป็นเชิงการค้าการลงทุนนะหรือมันมี ช่วงว่างที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแทรกตัวเข้าไปสร้างผลกำไรได้ในเชิงการค้าหรือกิจกรรมที่ทำอยู่นะคะรวมไปถึงมันยังไปกระตุ้นเรื่องของการก่อเกิดริเริ่มสิ่งใหม่ได้ด้วยนะจึงมีเหตุลงทุนปุบปับฉับพลันนะคะก่อเกิดไอเดียความคิดอยากจะหยิบจับทำนู่นนี่นั่นขึ้นมาแล้วลงมือทันทีนะหรือว่าอะไรที่เป็นเชิง ไอเดียความคิดจินตนาการช่วงนี้สำหรับผู้ที่ขายไอเดียขายคอนเทนต์นะหรือทำงานออกแบบสร้างสรรค์ ก็จะก่อเกิดเรื่องของไอเดียที่ปุบปับฉับพลันแล้วบังเอิญมันไปขายได้นะหรือว่าได้เงินได้ทองจากสิ่งที่จับต้องไม่ได้ในเชิงความคิดนะคะสรุปโดยรวมนะมีเหตุให้ได้เงินไม่คาดคิดรวดเร็วได้นั่นเองนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะเนื่องจาก ดาวไปเล็งภพเรือนปัตตนินะคะความหมายในอีกส่วนหนึ่งของเขาก็คือคู่กรณีนั่นเองนะคะ ดังนั้นใครที่กำลังมีเรื่องมีราวมันก็เป็นได้ว่าคุณอาจจะได้เงินจากเรื่องชดเชยเรื่องการตกลงเรียกค่าเสียหายต่างๆได้เหมือนกันในขณะเดียวกันก็ก่อเกิดเรื่องราวได้ง่ายนะดราม่าง่ายกับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องผลประโยชน์นะดังนั้นอาจจะซื้อของจะตกลงทำสัญญาใดๆนะในช่วงที่ดาวพระเกตุทับลัคนานะคะบางทีดวงดาวก็ชักนำคนแปลกๆเข้ามานะชักนำได้ทั้งเรื่องคนดีกัลยาณมิตรในขณะเดียวกัน คนแปลกๆคนเพี้ยนๆนะหรือว่าคนที่พูดไม่รู้เรื่องนะก็มาได้ด้วยเช่นกันเพราะอย่าลืมว่าดาวพระเกตุนะคะเขาอยู่ตรงกันข้ามกับดาวมฤตยูนะซึ่งช่วงนี้ก็โคจรผันผวนดังนั้นก็ดึงดูดทั้งเรื่องคนดีคนสนับสนุนในขณะเดียวกันศัตรูเก่าศัตรูเดิมนะคู่กรณีอะไรที่แปลกๆก็เข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงนี้พยายามเปิดรับสิ่งดีพลังบวกนะอะไรที่เป็นดราม่าจุกจิกกวนใจนะก็เอาทิ้งไปนะเนื่องจากช่วงนี้ดาวเทพดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวนะคะ ทำเรื่องที่เป็นมงคลกับตัวเองนะไม่ว่าจะทำบุญทำกุศลหรือจะคิดดีทำดีปฏิบัติธรรมทำกุศลนะช่วงนี้ก็ส่งเสริมดวงชะตาให้กับชาวพิจิกนะคะ สำหรับช่วงนี้เนี่ยนอกจากดาวพระเกตุนะคะกระตุ้นเรื่องดีๆแล้วก็เรื่องแปลกๆเข้ามาได้ในขณะเดียวกันนะคะดาวประจำตัวก็โคจรนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคมเข้าสู่ภพสุภะนะคะดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของชาวพิจิกนะคะจะโคจรอยู่ในภพเรือนนี้นะรอบนี้จะนานเป็นพิเศษเพราะว่าจะโคจรข้ามปีไปเลยนะในภพเรือนเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ความเจริญก้าวหน้านะคะซึ่งถือว่ามีกำลังเป็นนิดนิดก็คือกำลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในภพเรือนนี้นะคะดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะก็จะมีเหตุเรื่องของ ทะเลาะเบาะแว้งง่ายนะหรือทำอะไรที่มีลักษณะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่บางทีมันไม่ค่อยได้รับความเกื้อหนุนเท่าไหร่หรือบางท่านนะไม่ได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่มันยังหมายถึงสิ่งที่มีอำนาจเหนือเรานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบเรื่องของ สิ่งที่เป็นตัวควบคุมนะไม่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆช่วงนี้มันต้องระมัดระวังด้วยนะเนื่องจากดาวจะโคจรอยู่ในภพเรือนนี้และมีความผิดปกติร่วมด้วยนะคะดังนั้นก็ถือว่าหากทำอะไรเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ระมัดระวังรอบคอบนะคะจะพูดจะจาอะไรก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีเพราะว่าถือว่าดาวประจำตัวช่วงนี้นะคะไม่ค่อยโดดเด่นในเชิงเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สำหรับชาวพิจิกนะคะดาวประจำตัวจะไปอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะเป็นระยะเวลาหลายเดือนนะมันมีแนวโน้มนะว่าชาวพิจิกนะคะอาจจะอยู่ในช่วงมีเป้าหมายในชีวิตเกิดขึ้นนะเช่นเรื่องการพยายามบักบั่นฝ่าฟันนะหรือบางท่านก็เป็นเรื่อง ต้องไปเกี่ยวข้องกับภาระ สิ่งที่ต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบริวารหรือแม้แต่โปรเจกต์โครงการงานใหม่ๆนะที่อยากจะทำนะคะกำลัง พยายามนะเพื่อให้หลายสิ่งบรรลุเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นยอดขายการเงินนะการดูแลครอบครัวการส่งเสียเรียกว่าเป็นภาพรวมเรื่องเหล่านี้นะคะเป็นจังหวะหลายเดือนนะที่ตัวตนจะต้องอยู่กับความพยายามลองผิดลองถูกนะคะ โดยดาวอังคารที่ผิดปกติบางทีก็ส่งผลให้เราเนี่ยค่อนข้างมีเรี่ยวแรงกำลังดีนะเรียกว่ากำลังใจก็ดีในบางช่วงนะและความไม่ปกติของเขาก็คือมันก็ทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายท้อเซ็งเป็นบางช่วงเช่นเดียวกันนะคะบางครั้งก็รู้สึกว่าอยากจะ หยุดทุกสิ่งอย่างไว้นะขี้เกียจทำและเบื่อหรือว่าหมดกำลังใจหมดไฟขึ้นมาแต่อยู่ดีๆก็มีเหตุให้เราลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อสานต่อสิ่งต่างๆที่ทำไว้นะคะดังนั้นมันเป็นความผันผวนนะซึ่งช่วงนี้ก็ถือว่าชาวพิจิกนะคะมีดาวเทพดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่กับตัวนะในขณะเดียวกันตัวตนมักจะมีความผันผวนแปรปรวนร่วมด้วยนะคะพยายามหาจุดพักใจได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานอดิเรกนะสิ่งที่สนใจหรือว่าจุดยึดเหนี่ยวทางจิตใจว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่อใครนะเราเหนื่อยเพื่ออะไรนะคะแล้วก็ยึดหลักนั้นไว้บางคนเพื่อลูกนะคะบางคนเพื่อครอบครัวนะบางคนเพื่ออนาคตของตัวเราและคนที่เรารักนะคะรวมไปถึงนะดูแลสุขภาพตัวตนด้วยเนื่องจากดาวประจำตัวนะคะโคจรผิดปกติยาวนานนะจากปกติที่เดินโคจรในภพเรือนนี้เดือนกว่านะคะก็จะยาวนานเพิ่มขึ้นเป็นหลายเดือนนะคะสรุปก็คือช่วงนี้มีโชคมีดวงนะคะมีโชคลาภเกิดขึ้นได้นะขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาวาสนานะคะในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงที่ตัวตนก็จะมีความผันผวนแปรปรวนทั้งในเชิงอารมณ์และสุขภาพได้ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพิจิกนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ